ได้บ่ค่อยหลายดอกครับมื้อนี้ มื้อที่สอง นี่มื้อที่สองครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้เห็ดบ่มาลุ้นกันครับ โอ้ มาครับ <laughs> มากับเจ๊ <laughs> มื้อนี้เราจะได้บ่มื้อนี้ เขาคิดว่า
ได้สองตา
เอาแม่นแล้ว เอามาสองตาเนาะ <laughs> มาเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ ลุยๆ ครับมื้อนี้ โอ้ แดด คิดว่าสิแดดแฮงดอกมื้อนี้เนาะ มันได้ยินข่าวว่ามันบ่ออกก็สิขึ้นไปเบิ่งครับ มื้อนั้นได้เห็ดตะไคร้สองตา เบิ่งมื้อนี้สิได้บ่
แข่งกันบ่
<laughs> แข่งกันบ่ โอ้ย แข่งบ่วะ เอ้ย แข่งแหละเนาะ
แข่ง
เออ
เออ เพิ่นได้หลายกว่ากันเด้อ
เออ เดี๋ยวลงไปเบิ่งบ้านเด้อ คันเก็บแล้วแล้ว หลังจากเก็บแล้วแล้ว
เดี๋ยวใส่เสื้อกันกันซะนะ
เอา ไปเฮา ลงรถ
เออ
ครับ เห็นแล้วก็เก็บครับพี่น้อง ตะไคร้ โพดิน โอ้ สุดยอด ไปต่อ คักวะ นี่ก็ดอกตาฮักตาฮักครับ ดอกตาฮักตาฮัก ดอกอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ตะไคร้ครับ อู้ ตะไคร้ดอกตาฮักตาฮัก แล้วก็เอาครับ โป๊ะ อ้าว อีกแล้วครับ อ่านอีกแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อ
อีกดอกหนึ่ง
หึ นี่อีกบ่
บ่แม่นเห็ดนี่นะ
ไปอีกดอกหนึ่ง
นั่นนั่นนั่น ใบไม้อุจุน่ะ
ไหนล่ะ
นั่น
ไหนล่ะ นี่ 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 ไหนล่ะ โอ้ มันดันดินขึ้นมาเนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ เปิด ค่อยๆ เปิด โอ้ มันเฒ่าแล้ววะ เฒ่าไป โอ้ บ่ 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 ได้อยู่ ขี้ดินครับพี่น้อง มีดินจักหน่อย พู้น ดอกงามคือเก่า ขี้เกือกินนิดนึงครับ ลุยต่อครับ หันมา เป็นยังบ่ได้ โอ้โห จ้ะ เห็ดตะไคร้ เอ้า ขี้กือพร้อม มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใต้พร้อม เดี๋ยวว่าแย่ง โอ้ แบ่งกัน แบ่งกัน โอ้
มันก็ไปเห็นบ่น่ะ
ไปแล้ว
โอเค thank you
ครับ โซ่ดอกมา หันมา หันมาเบิ่ง ปาดถูนะ ตะไคร้ครับ โซ่ใส่หน้าดู เออ
หน้าแตนตอด
ครับ เก็บ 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 นี่ ไปต่อครับ ไปต่อ แดดจ้าจ้า เห็ดดอกใหญ่ๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่สองของการมาเก็บเห็ด อู้ย เปีย โอ้ คือเหลี่ยมแท้ ปวด มึงดู ดอกไง ดอกงามบ่ครับ นี่ ขอหุ้ม ขอหุ้ม นี่ครับ โอ้ย เห็ดตะไคร้เด้ครับ อีกแล้วครับ ที่ถ่ายหลายๆ คลิปเนี่ย คนละดอกเด้ครับ บ่แม่นดอกเดียวกัน เออ เอา ไล่ไปเบิ่งครับ เก็บ เก็บ หกไหนหน่อย เอ้า นี่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ เกือบเหยียบวะ ย่างไปที่นึงแล้ว โอ้ย หนึ่งดอกครับ โอ้ย คักปะพี่น้อง เก็บไว้ เก็บไว้ เอ้า แม่งพุ้นน่ะ ดอกหนึ่งอยู่พุ้น โอ้ย พี่ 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 โอ้ย พี่น้อง ค่อยๆ เปิดออกครับ เอ้า คือกินแล้ว หักแล้ว หักแล้ว เนี่ย พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ ดอกสมบูรณ์ สมบูรณ์ สุดยอดเลย เสร็จพี่น้อง เสร็จ เอ้ย คักขนาดเลยมื้อนี้ อีกแล้วครับ เป็นอีกวันครับ เป็นอีกวัน นี่เห็ดกอครับ เห็ดกอพี่น้อง ข้างนี้ดอกนี้ ดอกนี้งามๆ เห็ดกอครับ กอน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอแดง เด้อครับเด้อ สวยบ่ครับ ดอกน้อยๆ แต่ฮัก แจ็คพอตครับพี่น้อง บัดนี้เฮามาพ้อเห็ดกอครับ นี่กำลังอุยุขึ้นจากดินครับพี่น้อง เอาผมสิไล่เบิ่งเด้อ นั่น นั่น นำเบิ่งพี่น้อง นำเบิ่งคลิป อย่าเพิ่งกดหนีเด้อ อย่าเพิ่งกดหนี นำเบิ่งคลิปก่อน เบิ่ง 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 พูน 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 ขึ้นไปเบิ่งครับ ขึ้นไปเบิ่ง พูน นี่ พูน กำลังขึ้นครับพี่น้อง เนี่ย พูน นี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้นพี่น้อง ถามมาทางพี่ พี่น้อง เพีย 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 แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะพี่น้อง เห็ดขึ้นเลยพู้นน่ะ อู้ เห็ดกอพี่น้อง ตาลายบ่ พี่น้อง กำลังขึ้นครับ ฟังพุ้นก็มี พู้นน่ะ พู้นน่ะ ในหยานครับ เคลียร์ให้เบิ่งแล้ว พู้น อุ้ย ออกครับ แน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสิเก็บได้ครับบัดนี้ เฮาสิเก็บได้ครับบัดนี้ มันดอกน้อย เฮาต้องเก็บเอาโลด นี่ครับ เดี๋ยวเอาปานเห็ดอันนั้นบัดนี้ พี่น้องเบิ่ง เนี่ย พี่น้องเบิ่ง ลำบากเหลือเกินการถ่ายทำ การถ่ายทำลำบากจักหน่อยนะครับ เอาเบิ่งพุ้น เอาดอกใน ดอกใน พุ้นพี่น้อง ดอกมันบ่ใหญ่ปานใดบ่ะ ผมก็ออกครับ นี่ครับพี่น้อง ดู เคลียร์ขึ้น นี่ครับ โอ้ย กินไปละ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ออกตะปอตะแปะ เอาเลย ใครบ่พี่น้อง เอา นี่แหละครับ เห็ดกอแดงครับ ได้บ่ค่อยหลายดอกครับมื้อนี้ มื้อที่สอง <laughs> สองตาบ่เต็ม มื้อแรกเต็ม นี่บ่เต็มครับ <sighs> ไปเฮา กลับเฮา นั่นแหละ สรุปผลเหตุการณ์ มาถึงบ้านแล้วครับ เนี่ย ใครได้ก็ได้ลงกันได้ครับดิ ไปเก็บได้หลายกันครับ เบิ่ง โอ้ กะตากันลุ้นกันแต่ว่า
เบิ่งติล่ะ เบิ่งตา เบิ่งขนาดก็มีกับคนละไซส์แล้ว
โอ้
จังได๋จังสิมาแหยม
อันนี้ของผมครับ อันนี้ นี่ของเจ๊ครับ มันเอาเห็ดเถาใส่มั้งนี่
เนี่ยอะไร ใส่ลายได้หน่อยก็เขาละใส่ลาย
เฮ้ย อันนี้ดอกงามเด้อ
นี่ก็งาม นี่มันบ่นี่ เห็ดหน้าแล้นี่ มันบ่ หวานหวาน
นะครับ สรุปผลงานครับ สองพี่น้องเก็บเห็ดวันนี้นะครับ ครั้งที่สองของการไปเก็บเห็ด แม่นบ่วะ ครั้งแรกไปเก็บ เออ ครั้งที่สาม
ครั้งที่สองบ่
ครั้งแรกไปเก็บเห็ดเผิ้งขม
เออ ใช่
บ่ค่อยได้ลง ครั้งที่สองได้เห็ดตะไคร้สองตา ครั้งที่ก็ได้เห็ดตะไคร้อีก แล้วก็มีเห็ดแดงผสมนำครับ สุดยอดบ่ โอ้